ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาคาดการณ์ค่ะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เนี่ยค่ะอาจจะมีฝนตกได้ในหลายพื้นที่ไปไหนมาไหนก็ต้องพกร่มแล้วก็เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนว่าประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางจะได้รับผลกระทบจากลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้ที่พัดมาประทะอากาศร้อนในบ้านเราทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกหนักถึง 60% ของพื้นที่ขณะที่ภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตก 30% ของพื้นที่แล้วก็ที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งรวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าและฝนตกหนักที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ต้องระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนี้ด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ